สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแก้จนคนตานีค่ะนะคะ ซึ่งรายการนี้ค่ะ ก็เป็นรายการที่จะนำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจค่ะ ในโครงการพัฒนาและยกระดับการจัดการเชิงยุทธศาสตร์ เพื่อขจัดความยากจนและสร้างโอกาสทางสังคม กรณีศึกษาพื้นที่จังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และดิฉันอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์มนัสมีนเจะโนะค่ะ จากคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ ซึ่งท่านก็เป็นหัวหน้าโครงการนะคะ หนึ่งร้อย วัน Makanan Kanak-Kanak นะคะ ซึ่งก็เป็นโครงการที่จะช่วยแก้ไขภาวะทุพโภชนาการในเด็กอายุ ศูนย์ถึงห้า ปีในพื้นที่บ้านเรานะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะพูดคุยกันถึงนะคะ ในส่วนของโครงการวิจัยดีๆค่ะนะคะ ที่จะดูแลเด็กๆนะคะ ในพื้นที่ปัตตานีบ้านเรานะคะเอาละค่ะ เริ่มต้นค่ะ อยากจะให้อาจารย์ค่ะ ได้เล่าถึง ได้เล่านะคะ ถึงจุดเริ่มต้นที่มาแล้วก็เรื่องของแนวคิดของการทำวิจัยชิ้นนี้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะโครงการ Makanan Kanak-Kanak นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อโครงการจริงจะเป็นการพัฒนารูปแบบการแก้ไขปัญหาทุพโภชนาการในเด็ก
ค่ะ
ศูนย์ถึงห้า ปีจังหวัดปัตตานีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของโครงการแก้จนเป็นโครงการย่อยนะคะ
ค่ะ
เรียกชื่อเล่นๆว่าโครงการแก้จนแล้วกันนะคะ เพราะว่าชื่อโครงการค่อนข้างยาวนะคะแล้วก็โครงการนี้นะคะเป็นจริงๆโครงการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการเนี่ยเราเริ่มทำตั้งแต่ปี
ค่ะ ค่ะ
หกห้า นะคะ
ค่ะ
ปี หกห้า แล้วก็เป็นเฟสที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ปีนี้เป็นเฟสที่สองนะคะ
อืม
ที่เริ่มทำนะคะ
ค่ะ
โครงการแรกเราทำที่ตำบลตาลีอายนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดี แล้วก็ ก็เลยทำเฟสที่สองเพื่อขยายพื้นที่ จริงๆก็อยากทำทั้งทั้งจังหวัดปัตตานีนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำทุกทุกตำบลนะคะที่ทำไปแล้วนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นตำบลแหลมโพนะคะ ตำบลปล่องหอยนะคะแล้วก็ในเขตเทศบาลที่กำลังจะเริ่มต้นทำในเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นเทศบาลจังหวัดปัตตานีค่ะ
ค่ะ
ค่ะโครงการนี้จุดเริ่มต้นจากไหนนะคะ
นะ
จริงๆโครงการนี้เป็นจุดเริ่มต้นจากที่ท่านรองอธิการนะคะ อดีตอาจารย์รองศาสตราจารย์อิมจินะคะ ลงพื้นที่ตำบลตะลีอายนะคะ แล้วก็ทางพื้นที่ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับสาธารณสุขนะคะ ท่านสตอณตอนนั้นนะคะ ท่านท่านอับดุลการิมนะคะ
ค่ะ
ต้องการให้ทางมอ.นำความรู้ทางวิชาการในการแก้ปัญหาภาวะขาดขาดสารอาหารในเด็ก หรือว่าภาวะทุพโภชนาการต่ำในเด็กนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจากที่เขาสำรวจเนี่ยพบว่าเด็กบ้านเรามีปัญหาเรื่องภาวะขาดสารอาหาร
อืม
หรือว่าภาวะโภชนาการต่ำเนี่ยสูงมากเลยประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมค่ะ
ซึ่งปัญหาเนี่ยจะดูถ้าคนภายนอกดูหรือว่าถ้าไม่ได้มีอยู่ในวงการสาธารณสุขอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีผลกับเด็กมากๆ
อืมค่ะ
เพราะว่าจะทำให้เด็ก ส่งผลทำให้พัฒนาการของเด็กหรือว่า ไอ คิว ของเด็กในอนาคตได้ทำให้การเรียนรู้ช้าลงในอนาคตได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าเราอยากพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือถ้าถามว่ามันเชื่อมยังไงกับโครงการแก้จนเราก็เชื่อว่าถ้าสมมติว่าเด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะมีพัฒนาการที่ดี ไอ คิว ดี ต่อไปเด็กก็จะมีสามารถเรียนหนังสือได้สามารถทำงานที่ดีได้ก็จะทำให้ครอบไปช่วยครอบครัวให้พ้นความยากจนได้ก็เรียกว่าโครงการแก้จนข้ามรุ่นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ๆ ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็แนวคิดในเรื่องของการทำวิจัย แล้วก็เราลงไปในพื้นที่ค่ะอาจารย์คะ เราไปสัมผัส เราไป อ่า ดูแลนะคะ เราทราบถึงพฤติกรรมนะคะของเด็กนะคะว่าเด็กในพื้นที่นะคะอายุ ศูนย์ถึงห้า ปีเนี่ยเขามีพฤติกรรมการกินยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กในพื้นที่นะคะในเด็กที่มีปัญหาโภชนาการต่ำนะคะจริงๆตอนที่เราไปลงพื้นที่เนี่ยจะเจอในช่วงเด็กประมาณสองขวบขึ้นไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กที่ต่ำกว่านั้นส่วนใหญ่จะยังไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่กลุ่มตัวอย่างของเราจะอยู่ในช่วงสองขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็พฤติกรรมการกินอาหารพอสองขวบเนี่ยเขาจะเริ่มที่ซื้ออาหารกินเองแหละหมายถึงว่าบางคนเอาพ่อไปซื้อกับครอบครัวกับพ่อแม่แต่บางคนร้านอาหารร้านร้านขายของอยู่ใกล้ๆพฤติกรรมการกินของเขาเนี่ยจะชอบกินอาหารขนมกรุบกรอบค่ะ
อืม ค่ะ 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 อืมค่ะ
เฉลี่ยวันหนึ่งนี่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ บาท
อืม
ร่วมกับกินน้ำหวาน
ค่ะ
คือน้ำหวานของเขาคือจะเป็นน้ำที่เป็นรสส้มรสผลไม้ต่างๆแต่ว่ามีส่วนผสมแค่ประมาณ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ก็จะทำให้เด็กติดหวาน
ใช่ ค่ะ
ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เด็กกินอาหารลักษณะเหล่านี้ก็จะทำให้เด็กก็อิ่มท้องแต่ว่าไม่ได้สารอาหารที่ครบก็จะทำให้ไปกินอาหารที่มีสารอาหารดีๆเนี่ยน้อยลง
อืม ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับพื้นที่ที่เราทำกิจกรรมเนี่ยค่ะเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาเรื่องความยากจนด้วยนะคะประมาณ
อืมค่ะ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้จะมีปัญหาเรื่องเศรษฐานะและก็รายได้การที่จะทำให้เด็กเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพได้ก็อาจจะทำให้น้อยลงไปด้วยร่วมกับพฤติกรรมก็จะทำให้เด็กเข้าถึงอาหารที่มีคุณภาพที่ดีน้อยลงค่ะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือพฤติกรรมการกินของเด็กในพื้นที่นะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
พอเราเจอปัญหานี้ปุ๊บเนี่ย เรามีแนวคิดที่จะแก้ไขปัญหานี้ยังไงคะอาจารย์คะ
ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าสืบเนื่องว่าเด็กมีพฤติกรรมเหล่านี้นะคะบวกกับเศรษฐานะนะคะแล้วก็เราก็มีการสำรวจเด็กนะคะพฤติกรรมการกินอาหารของเด็กเราเจอว่าหลักๆเด็กในกลุ่มวัยเด็กเนี่ยเขาจะชอบกินเมนูหลักก็คือไข่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมนูปลา
อืม
ไก่นิดหน่อยนะคะแต่ไม่ได้เจอเยอะส่วนแบบเนื้ออะไรเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเพราะว่าการเคี้ยวของเขาด้วยนะคะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าวันหนึ่งหรือว่าแต่ละวันที่เราสำรวจเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะชอบกินไข่เนี่ย
ค่ะ
ก็เลยมาคิดสูตรเมนูอาหารที่มันเหมาะสมกับหมายถึงว่ามีโปรตีนสูงมีคุณภาพสูงแล้วก็เหมาะสมกับรายได้ของเด็ก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำนวัตกรรม ยี่สิบเอ็ด เมนูไข่สำหรับคุณแม่แล้วก็มีการ
อืมค่ะ ค่ะ
คำนวณพลังงานที่เพียงพอกับเด็กสารอาหารที่ครบกับเด็กในหนึ่งวัน
อืม
ก็คือถ้าเด็กกินไข่วันละสองฟอง
ค่ะ
ก็จะมีได้รับโปรตีนที่เพียงพอกับเด็กแล้ว
อืม
ร่วมกับการกินนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ๆ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องของเมนูไข่นะกี่เมนูนะคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เมนูไข่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดเมนูนะคะ ทำสำหรับท่านใดชมอยู่แล้วก็สนใจ ยี่สิบเอ็ด เมนูไข่ สามารถที่จะไปดูข้อมูลได้ที่ไหนคะอาจารย์คะ
สามารถดาวน์โหลดที่ในเพจคณะพยาบาลได้หรือว่าในเพจของโครงการแก้จนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ นะ ก็สามารถที่จะไปโหลดได้สำหรับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็พอเราลงไปในพื้นที่แล้วนะคะ แล้วก็ไปแนะนำนะคะในเรื่องของอาหารนะคะให้กับเด็ก ๆ แล้วนะอาจารย์คะ มัน มันมีผลอย่างไรบ้างคะ ในเรื่องของการติดตามผลอะค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะกิจกรรมเราทำตอนที่เราโมเดลแรกคือทำหกเดือน แต่ว่าเราวัดผลลัพธ์ว่าสามเดือนก็ทำให้เด็ก
ค่ะ
มีน้ำหนักที่ดีขึ้นแล้ว
ค่ะ
ก็เลยเป็น โมเดลที่ตามมาคือตอนนี้ที่เป็นโมเดล Makanan Kanak-Kanak ก็จะเป็นหนึ่งร้อยวันนะคะหนึ่งร้อยวันคือ
ค่ะ
ใช้เวลาหนึ่งร้อยวันก็จะทำให้เด็กมีน้ำหนักแล้วก็ส่วนสูง ดีขึ้นเท่าเท่ากับเด็กปกตินะคะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราทำกิจกรรมสามเดือนแล้วก็จะมีการชั่งน้ำหนักทุกเดือนนะคะ แล้วก็ประเมินพฤติกรรมทุกๆหนึ่งเดือนตลอดระยะเวลาสามเดือนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ประเมินแล้วผลลัพธ์ก็น้ำหนักแล้วก็ส่วนสูงของเด็กจะเริ่มเทียบเท่าเด็กปกติ คือเพิ่มแต่ละแต่ละเดือนเท่ากับเด็กปกติ แต่ก็คงไม่ไม่ไม่เข้าเกณฑ์ตามปกติ ต้องใช้ระยะเวลาที่นานนะคะ
อืม ค่ะ อยากจะให้อาจารย์เล่าอะในเรื่องของการลงพื้นที่ว่า แต่ละครั้งที่เราลงพื้นที่เนี่ย เราไปทำอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ
ในการลงพื้นที่นะคะ ครั้งครั้งครั้งแรกที่เราลงพื้นที่เลยเนี่ยคือเราจะลงไปเยี่ยมบ้านค่ะ เพราะเราเราเชื่อว่าถ้าเรามีความรู้หรือว่ามีเขาเรียกว่าประเมินสภาพแวดล้อมของครอบครัวได้
อืม
ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถนำสู่กระบวนการให้ความรู้ได้
ค่ะ
เราจะประเมินทั้งสิ่งแวดล้อมของครอบครัว
อืม
ระดับการศึกษาของครอบครัวหรือว่าฐานะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็นำมาสู่การการให้ความรู้ เวลาเราให้ความรู้เราก็จะไม่ได้ให้ความรู้เยอะ เพราะว่าครอบครัวที่เราลงพื้นที่เป็นครอบครัวที่ไม่ได้มีการศึกษาที่สูงนะคะ
อืม
ดังนั้นเราก็จะเลือกความรู้ที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงกับเขา เขาแค่รู้ว่าตอนนี้ลูกขาดสารอาหารนะ
ค่ะ
ทำยังไงให้น้ำหนักขึ้นแต่ละเดือน
อืม
กี่กรัมก็เพียงพอสำหรับเขาแล้ว
ค่ะ
ก็จะเป็นการให้ความรู้ที่เอาไปใช้จริงจะเป็นการสาธิตอาหารที่เราทำเมนูเนี่ยเราก็ไปสาธิตให้เขาสามารถไปทำได้จริงค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นี่ อันนี้ก็คือการลงพื้นที่ของเรานะคะ
ใช่ใช่
ต้องต้องไปบ่อย ๆ ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่าตอนทำกิจกรรมก็กิจกรรมเดือนละครั้งค่ะ
อา กิจกรรมแต่ละครั้งนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฟีดแบ็กจากพี่น้องในพื้นที่
ใช่ค่ะ
แม่ ๆ ทั้งหลายนี่เป็นไงบ้างคะอาจารย์คะ
ค่อนข้างดีนะคะถ้าถ้าถ้าเราไปถามว่าผลลัพธ์หลังจากที่เข้าร่วมกิจกรรมอันดับแรกที่เขาปรับเลยนะคะเรื่องการเลือกซื้อขนมจากเดิมที่เขาจะไม่ค่อยใส่ใจเลยว่าลูกไปซื้อขนมไปกับพี่ไปกับใครก็ได้แล้วก็ซื้ออะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากโอเคเราปรับลดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าเด็กติดนิสัยการกินแบบนั้นอยู่แล้วติดพฤติกรรม
ค่ะ
แต่ว่ามันจะลดปริมาณลงจากวันละสามสิบเหลือสิบห้าบาทก็จะทำให้เด็ก
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มกินอาหารเพิ่มขึ้นที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็เห็นผลเป็นรูปธรรม แล้วก็เด็ก ๆ ของเราก็จะได้มีสุขภาพดีด้วยนะคะอาจารย์คะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นิดหนึ่งค่ะในเรื่องของอาหารของแม่ อร่อยและดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ ให้อาจารย์ขยายความตรงนี้นิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะ
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารที่เราสาธิตนะคะ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็เราก็ถามคุณแม่ว่าคุณแม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงไหม
ค่ะ
สามารถทำได้จริงไหม
อืม ค่ะ
ก็คุณแม่ทุกคนเอาไปใช้ได้จริง เพราะว่างบประมาณที่ใช้ในการทำอาหารลักษณะที่เราคิดเมนูเนี่ยใช้งบประมาณไม่เยอะ
ค่ะ ค่ะ
มื้อหนึ่งเฉลี่ยต่อวันนะคะ ประมาณ ยี่สิบ บาท สามสิบ บาท ก็สามารถทำอาหารที่มีคุณภาพให้ลูกได้แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เด็กก็จะชอบนะคะ
ค่ะ
เพราะเราตอนที่เราสาธิต อ่าหรือไม่ก็ให้ให้แม่ลองมาสาธิตพร้อมๆกัน แล้วก็ให้ให้ลูกทุกคนมาชิม
อืม
เด็กทุกคนก็จะชอบอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างได้ไหมคะ เมนูสัก สัก สี่ห้า เมนู อ่า นะคะ
อ่าเช่นอะไรบ้างถ้าเป็นไข่ม้วนผักนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากเดิมที่เด็กไม่กินผักเราก็เอาผักไปไปม้วนให้ให้น่ากินมากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นไข่อ่าต้มยำไข่ แล้วก็อะไรอีกเมนูแกงจืดไข่ค่ะ จะเป็นเมนูที่ที่เป็นน้ำก็มีนะคะ แล้วก็เมนูที่เป็นที่เป็นไข่
ค่ะ
แล้วจากเดิมที่เราทอดเฉยๆนะคะ
อืม
เราก็ปรับให้มันน่ากินขึ้น
ค่ะ
ปรับเป็นเมนูอ่าไข่เจียวผสมกับอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอ่าปลากระป๋องบ้าง
ค่ะ
หรือว่าผสมกับผักข้างในบ้าง
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็ม้วนให้มันน่ากินขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ทราบมาว่านอกจากในเรื่องของอาหารเมนูที่น่ากินแล้วนะคะ เราก็ยังมีการ อ่า สอนแม่บ้านใช่ไหมคะ จัดแต่งจานอาหารด้วยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่าใช่ค่ะ
อา ค่ะ ๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราเราคิดว่าถ้าอาหารที่น่ารับประทานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเด็กในวัยนี้เป็นวัยที่จินตนาการค่อนข้างสูงถ้าเราจัดให้มันน่ากินเนี่ยเด็กก็จะกินจะรู้สึกว่าอยากกินอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ
อืมค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ก็ดึงดูดใจเด็ก ๆ นะคะ ให้หันมาสนใจกินอาหารมากขึ้นค่ะ ก็เชื่อได้ว่านะคะ ในส่วนของโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นโครงการนะคะที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าเราขยายผลใน ในช่วงต่อ ๆ ไปเนี่ย เด็กบ้านเราก็จะนะคะหายจากภาวะทุพโภชนาการได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกนะคะว่าเรายังไม่ครอบคลุมในทุกพื้นที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เฟสแรกทำที่ อ่า อำเภอยะหริ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ตาลีอายใช่ไหมคะอาจารย์คะตาลีอายที่ยะหริ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็ขยายมานะคะ อีกหลาย ๆ พื้นที่นะคะ แล้วก็ อ่า ปีนี้เราทำที่ในส่วนของเทศบาลเมืองปัตตานีใช่ไหมคะอาจารย์คะ
อ่ากำลังเริ่มค่ะตอนนี้เทศบาลกำลังเริ่ม
ค่ะ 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 ในส่วนของเรื่องนี้อาจารย์พูดคุยนิดนึงค่ะ เรื่องของความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆค่ะอาจารย์คะ
อ่าภาคส่วนก็เหมือนที่ตอนตอนเล่าตอนต้นนะคะเนื่องจากเป็นความต้องการของของพื้นที่มันก็เลยทำให้ภาคส่วนด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาพร้อมที่จะรันกิจกรรมเหล่านี้ตามโมเดลที่เราร่วมกันออกแบบแล้วก็วัดผลลัพธ์ว่ามันดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ค่ะ
สาธารณสุขจะให้ความร่วมมือค่อนข้างดีเพราะจริงๆคีย์สำคัญในการดูแลปัญหาเรื่องนี้คืออยู่ที่สาธารณสุขนะคะถ้าบุคลากรทางสาธารณสุขให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่าเป็นเป็นโมเดลที่เอาไปใช้จริงได้ก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
บรรลุผลสำเร็จได้ได้มากขึ้นนะคะ และก็ได้เร็วขึ้นนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะนะตอนนี้การดำเนินโครงการต่างๆนะคะที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะเราก็ต้องอาศัยหลายภาคส่วนนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะอาจารย์ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสดีๆนะคะที่เราจะได้ทำกิจกรรมดีๆนะคะเพื่อชุมชนเพื่อเด็กๆของเรานะคะเอานะคะสุดท้ายอยากจะให้อาจารย์ค่ะพูดคุยถึงความภาคภูมิใจค่ะในเรื่องของการทำวิจัยชิ้นนี้ค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสำหรับวิจัยชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าถามว่าความภาคภูมิใจ
ค่ะ
ในในในเหมือนแบบคณะพยาบาลก็เหมือนบุคลากรสาธารณสุขเหมือนกันนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้ทำหน้าที่โดยตรงในการดูแลคนไข้นะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าถ้าถ้าเราจะสร้างคนให้มีคุณภาพได้ เราต้องสร้างตั้งแต่เขาเด็กๆ ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็เติบโตมีพัฒนาการที่ดี แล้วก็มีการเรียนรู้ที่ดี ก็จะทำให้เขาสามารถเรียนรู้ทำทำอาชีพที่ดีได้ในอนาคต แล้วก็จะแก้ปัญหาความยากจนของเด็กของพื้นที่เราได้นะคะ แล้วก็จะทำให้สังคมเราเป็นสังคมที่มีคุณภาพได้ค่ะ
ค่ะ
ก็แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่ก็ภูมิใจที่ทำให้เด็กปัตตานีเป็นเด็กที่มีคุณภาพค่ะ
ค่ะนี่คือความภาคภูมิใจนะคะของอาจารย์มนัสมีนค่ะนะคะต่อโครงการนี้ค่ะโครงการหนึ่งร้อยวัน Makanan Kanak-Kanak ค่ะโครงการดีๆนะคะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะนะคะเรายังไม่จากลากันตรงนี้ค่ะนะคะก่อนที่จะจากลากันค่ะก็อาจจะให้ท่านผู้ชมค่ะไปฟังเสียงความรู้สึกของพี่น้องในพื้นที่ต่อโครงการนี้กันค่ะ
เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ ที่ทางมอเข้ามา เข้ามาช่วยในส่วนนี้ ก็คือ เราเป็นประชาชนเป็นแม่ บางทีความรู้ที่เราได้อาจจะไม่เยอะเท่าเขามาให้ให้ความรู้เรา ก็ได้ประโยชน์ก็สิ่งแรกก็คือการดูแลลูก การดูแลลูกก็คือเราเราดูแลมันก็เหมือนกับพ่อแม่เราก็ดูแลอยู่แล้ว แต่ว่าทางมอก็ได้มาช่วยแนะนำเรื่องการทำอาหารโภชนาการเด็ก อาหารที่ได้ส่วนมากเราจะทำอาหารกินที่บ้านก็คือ ถ้าทำไข่เจียวก็คือไข่เจียวให้ลูกกิน แต่ทางมอก็ได้มาทำโภชนาการให้เรารู้ว่าอาหารแบบไหนมั่งให้เด็กพอที่ว่า มันจะมีอะไรเสริมขึ้นมาให้เด็กให้น่าทานให้น่ากินสำหรับลูกที่ไม่ยอมกินข้าวว่ายังไง ก็คือจะมี เป็นอาหารเสริมขึ้นมาเป็น สมมติว่าทำแกงจืดแล้วก็มีเป็น แครอทมันจะมีรูปสัตว์รูปอะไรมั่งให้เด็กชวนให้เด็กน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ ก็คือส่วนมากลูกจะทำลูกอยากกินไข่แล้วก็ทำเป็นไข่เจียว แต่พอทำออกมาก็เราจะมีทำเหมือนไข่ม้วนอะไรมั่งเมนูแปลกๆเรื่องกับไข่มันก็มีหลายแบบให้เราได้ ได้มีความรู้ในส่วนนี้ด้วยค่ะ เราจะรู้ว่าโภชนาการว่าต้องมีนมเสริมอะไร ส่วนมากจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนม แต่ ลูกอยากกินนมเปรี้ยวเราก็ให้นมเปรี้ยวเข้าไป พอดีอาจารย์ก็มามาบอกว่านมเปรี้ยวนี่จะมีน้ำตาลเยอะให้เด็กฟันผุอะไรด้วยเลยก็เลยมีความเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ว่าเอาให้ลูกพยายามให้ลูกกินนมจืดลูกไม่ชอบแต่เราก็พยายามให้ลูกกินก็คือเริ่มเริ่มมีเริ่มทำได้แล้วค่ะก็คือเป็นแบบว่าไม่ใช่บังคับลูกแต่ว่า ให้ความรู้ให้นั้นลูกให้คำแนะนำให้บอกลูกให้กล่อมลูกก็ก็เริ่มเริ่มนั้นนะคะพอเข้าใจขอบคุณทางมอและก็ทางอาจารย์ทุกคนนะคะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาแล้วก็อาจารย์ก็ไม่เคยทิ้งอาจารย์ก็ยังทางมอก็เลยก็ยังก็คือติดตาม
อืม
ถึงแม้ว่าโครงการเราจะนานมากแต่พรุ่งนี้ก็เห็นว่าโครงการของมอก็ให้เด็กเข้าไปชั่งน้ำหนักอะไรยังจะติดตามเราเสมอค่ะก็อยากขอบคุณในส่วนนี้มากเลยก็คือโครงการนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะกับชุมชนเราและก็กับแม่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะท่านผู้ชมก็ได้รับฟังความรู้สึกของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะต่อโครงการนี้กันเรียบร้อยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าโครงการนี้นะคะก็จะเป็นโครงการดีๆที่จะช่วยนะคะส่งเสริมสุขภาพของเด็กๆนะคะในบ้านเราค่ะให้เขาเหล่านั้นได้เติบโตเป็นเด็กที่แข็งแรงนะคะแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปในอนาคตด้วยนะคะวันนี้ค่ะรายการแก้จนคนตานีก็ขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์มนัสมีนเจโนะนะคะจากคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะหัวหน้าโครงการหนึ่งร้อยวัน Makanan Kanak-Kanak ค่ะโครงการที่จะช่วยดูแลเด็กๆในพื้นที่บ้านเรานะคะให้ห่างไกลจากภาวะทุพโภชนาการด้วยขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะเวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนัสมินเจโนะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ